ไปวัดกัน ไปวัดกันเหรอ ใครไปวัดไปวากันเนี่ย ไปวัดกันเหรอ มาถึงทุ่งนาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สามสิบท่าน ไปเราก็ลงไปเปิดร้าน อืม ขอบคุณค่ะ กดหนึ่งเนาะภาพชัดนะคะ มาแล้ว ฝนใช่ไหมมาแล้วนะ ฝนใช่ไหมมาแล้ว
รีบวิ่งมาหาเลยนี่แม่มาแล้ว ผู้ดูแลมาแล้วจะปีเอ้ย
จะไปวัดเหรอ ย่าก็ไปวัดเหรอ
ไปกับป้า
ไปอ๋อ อ๋อ อ้าววันนี้เราก็เป็น แล้วก็
พี่เลี้ยงสิ
พี่เลี้ยงอีกแล้วเหรอ
พี่เลี้ยงใคร
ป้าดาเนี่ยป้าดายังอยู่ป้าดาไปวัด
อ๋อ เออ แม่ดายังอยู่
ป้าดายังอยู่
ไหนของฝาก
มี
หายไปตั้งสองเดือนไม่มีของฝากได้ยังไง
ฝากวัวสิบตัว
ไหนของฝากเอามาเดี๋ยวนี้เลย
ไหนขาเอาขามา
อยู่ในท้อง อยู่ในท้องดู
เอาขาไหนก็ได้มีสองขา มีสามขา มีหนึ่งขา
หลานหลานว่าวนะอยู่ในท้อง
อยู่ในท้อง
กินอะไรอยู่ในท้องเห็นทำความสะอาดกันใหญ่เลย
โอ้ย เก็บบ้านเก็บซอง
เขาไม่ได้ทำความสะอาดเขาเรียกว่าแกะสมบัติ
แกะ
เขาเรียก
ไม่เห็นเห
สมบัติ
ว่าไง
รอชื่อชื่อคลิปเขาน่ะ
เหรอ อ๋อเหรอ
แกะหอบแกะหีบสมบัติยาฮัน
อะไร
เหรอ
นี่น่ะ
เปิด
แล้วได้ไหมยายฮันนี่
เปิด
ไปฝังไว้ตรงไหนตรงไหนบ้าง
ได้ดิหนูแต่หลายตัวเลย
ได้หนูหลายตัวเลย
ใช่แล้ว
โอ้ถ้านั้นน่ะก็ต้องอะไรนะต้อง
ได้แต่หนูกับกับแก้
เออ มีแต่ไข่ใช่ไหมไข่กับแก้
กับแก้เยอะเลย
เป็นยังไงไปเยี่ยมยาย ยายดีขึ้นยัง
ยายบอกไงยายพบบอกบอกกับหมีว่ายังไงบ้าง
ยายไหน
ยายทวด
ยายทวด
เออเอายายทวดก่อนยายทวดก่อนเอาเริ่มจากสบสูงสุดก่อน
ยายทวด
ยายไม่ได้พูดอะไร
อ่ะยายไม่บอกให้หมิวไปอยู่ที่บ้านเหรอไปเรียนที่บ้านเหรอ ไม่บอกเหรอ
อืม
เรียกว่ายายบอกว่าให้หมิวไปเรียนที่บ้านจะได้อยู่ใกล้ยายยายคิดถึงหมิว ยังใช่ไหม
ยังไม่ได้บอกน้อย
บอกทุกรอบ เออ อ่ะยายคนที่สอง ยายอุไรวัน เขาว่าไงยายอุไรวันน่ะ
ยายอุลาวันไม่ได้มาด้วยป่ะเนี่ย
ดูแลหนึ่งเดือน
อ๋อดูแลยายหนึ่งเดือน บอก
ยายบอกว่า เดี๋ยวตีแม่นะ
<laughs>
อันนี้คือคำบอกใช่ไหม
เออ คำบอกยายเหรอไม่ให้ตีกันกับแม่
อย่าทะเลาะกันกับแม่
เออ
อย่าทะเลาะกัน
ไม่ตีกันกับแม่
แม่บอกอะไรก็หนูก็ฟัง
อืม
แม่นะให้แต่สิ่งดีๆเลยลูกเอ้ย
อืม
อย่าเหมือนพี่แอน
เดี๋ยวมันเรียนนั่นนั่นลามไปแล้วลาม
อ่า
มาหาเจ้าของ
ไปแล้ว
ใช่อย่าเหมือนพี่แอน
ไปหาลูกพี่แล้วลามไปหาลูกพี่แล้ว
อย่าไปหาอย่าเหมือนลูกพี่
เออ
อ่า
แค่เสื้อพี่แอน
เหรอ
เสื้อพี่เอ็นนะนี่
มัน
เออ
สวยไปนะ
อืม
แล้วไม่ติดกระดุมดีกว่ามันไม่สวย
เอา
เลยเอา ตอนนี้เสื้อเสื้ออันนี้ตอนพี่แอนเรียนมหาลัย
เอาเหรอ
เออ
อืม
ใช่ไหม
ไม่รู้
ก็คงจะใช่แหละเพราะว่าตอนนี้คงจะไม่พอดีแล้ว
<laughs>
ตอนเรียนมหาลัยแล้วตัวเท่าหมิวนี่แหละหรือว่าพอกับหมิวอีก
อุ้ยแต่เสื้อยาวกว่าที่คิดนะคิดว่าเสื้อมันจะสั้น
เลย อ่า
นี่นี่ก็โอเค
อ่า
ชื่อนางสาว ทิติรัตน์อ๋อชื่อเขาสะกดทอทงเหรอ
<laughs>
ใช่
อ้าวลุงเสือก็เขียนทอฐานมาตลอดตั้งแต่
เนี่ยเหมือนครูอนุบาลหนูเลยอ่ะ
ทอทง
จำได้ตั้งแต่
ตอน
ที่
รู้จัก
เหมือนพี่แอนเลยมุทิตาทอทงเหมือนกัน
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
มุทิตาก็ทอทง
ทอทงสระอิ
อ้าว
จบปริญญาตรีจบ
ก็นัดกันมาเจอกันเหรอเนี่ย
อืม
โอ
อ่า
้
แล้วเรายังปากซีดอยู่
ใช่ เอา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 แต่ง
แต่ว่าไม่เคยไม่ค่อยเจอชื่อแบบนี้เนาะ
ทำไมอ่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะ
กินข้าวก่อน
ทอฐานไง
เราไป
โอ้
เป็น
กินเราจะกิน
ส่วนใหญ่
เอกลักษณ์นะ
เขาอะไรอ่ะ
หืม
อะไรนะที่ไปเป็นพอพานอ่ะ พอพานนะจะชื่ออะไรบ้างนะ
อะไรล่ะ
อะไรนะ อะไรนกนกอ่ะ
ใครไปบ้าง
ลืมละ
นั่นไงสองสว
สองคู่หูบอกโอ้ไป
เอาขามาให้หน่อยตอนนี้เมื่อยมือแล้วเนี่ย
ป้าไทยบ้านไปอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยเนาะ
เอาขา
ไว้ไว้ไว้กระเป๋า
เอ้ย
นี้เราจะมาทานี้ก่อน
ไปไปอัปเดตห้องน้ำต่อมิว
ฮะ
ไปอัปเดตห้องน้ำไปพา เอฟ ซี ไปดูห้องน้ำต่อ
เอา
มา ก่อนไปเรียนพามาดูห้องน้ำก่อน
นี่ห้องน้ำปตท
เพราะว่ามิวไม่ได้อยู่ในพื้นที่สองวัน
มันไม่มีกระจกตรงใหญ่เลย
ยังไม่ได้ติดเดี๋ยวเขาติดนะฮะ
โอ้ กำลังจะเหมือนปตทแล้ว
เห็นไหมห้องน้ำเสร็จแล้วไปเดินไป
เอา
เดินไปแล้วก็กางไม้กางมือ จะเข้าห้องไหนดีชอบห้องไหนชอบห้องไหนอ้าว
ได้หมดแต่ว่า
ชอบห้องไหน
โอ้มันใหญ่กว่าห้องนั้นนะ
มันใหญ่กว่า ห้องมันกว้างกว่า
ห้องแล้วมันโอเคอะมันดูเป็น
เลขหนึ่งถึงเลขสิบชอบเลขอะไรอ่ะเลขหนึ่งถึงเลขสิบอ่ะชอบเลขอะไรฮะ
ไม่ห้า
เลขห้านั่นไงห้องในมูลสุดหมายเลขห้าอืม อันนี้แหละห้องหมายเลขห้าดูแลโดยอาชิ สะอาดหรือยัง
ไม่รู้
ขัดยาชิขัดขัดเกลี้ยงหรือยัง
มันจะรู้ยังไงว่าเสียง
เอามือไปจับจับดูดิหมดคราบหรือยัง
แบบไหน
พื้นอ่ะตรงพื้นอ่ะ เป็นไง
อืมมันยังมีขุ
มันยังมีฝุ่น อืม
มันกว้าง
มันกว้างใช่ไหม
เราแบบว่า ย้ายบ้านไหม เออ เอา แล้วก็จะไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
จ้า
ได้เวลานักเรียนไปเรียนเหรอ
แล้ว
แม่ให้ตังค์หรือยัง
ยัง
อ้าว
ไม่ไม่ไม่เรามีเงินยายฮันนี่แล้ว
ยาฮันนี่ให้เงินมาเหรอเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
อ้าวนึกว่าให้เป็นหมื่น
ใช่ไหมคิดว่าเป็นหมื่น
โอ้ย
ขุดสมบัติก็นึกว่าจะให้คนละล้าน
กรุสมบัติ
ว่าไง
ถามว่ายาฮันนี่ให้เงินไปเรียนแล้วเหรอให้แล้วให้เท่าไหร่ หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท
เออก็บอกว่าจะไม่จ่ายอะไรเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้
โอ้ย
นะคะเออแต่บางทีเราจ่าย
เพื่อสิไปก่อนบอกหรือว่า
นะเราไม่ได้บอก
ถ่าแม่
ว่าเราจ่ายอะไรบ้าง
ไปก่อน
อ่าวันนี้ปุ๊กลับมาแล้วนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาแล
ไป้ก่อนหรือรอแม่
วปุ๊
ไม่ได้รอไปเลย
อ๋อไปเลย
อ๋อไปเลยอ่ะ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยทำไมมัน
อ่านะคะ
นั่นนั่นนั่น
น้องน้ำมนต์ ไปโรงเรียนแล้วปุ๊มาแล้ว ปุ๊ไปสองวัน
สองวันอ้วนมากเลย
ไปสองวันดูคลิปอยู่โอ้เคลียร์บ้านกันใจเลยแม่ลูก
กรุสมบัติเขาเปิดกรุสมบัติ
บ้านกันสมบัติเยอะมากสมบัติเยอะ
อืม อ่ะย่าชิไปด้วยเหรอ
เอา
มีร้อยเดียว
เอาเงินเอา
น้ำมัน
น้ำมันรถไถ
เอามา
บอกเขาว่าน้ำมันรถไถแล้วเขาเอาให้
บอกเข้าไปในปั๊มน้ำมันนะบอก
เออ บอกว่าน้ำมันใส่รถไถ
เออย่าเติมไปน้ำมันไอ้นี่ด้วยร้อยหนึ่ง
เอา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 
ย่า
เดี๋ยวมาเต็มไปเลย
น้ำมันตัดหญ้าเอากล่องไปเลยฝากปุ๊ไปเลย
แล้วก็รอนมาแล้ว
มันคนละน้ำมันเหรอ
น้ำมันเก้าห้า
อ๋อคนละอย่าง
น้ำมันรถไถสามร้อยน้ำมัน น้ำมัน
ก็ซื้อมาแล้วกิโลนึงเมื่อคืนนะ
น้ำมันไอ้น้ำน้ำมันตัดหญ้าเก้าหนึ่งวะพี่แอน
อันนี้เก้าห้าได้
เก้าห้า
อ๋อไม่ต้องเติมสองทีใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ใช้เก้าห้าอย่างเดียว
เก้าห้ากับรถไถ
เออแต่ว่าผลไม้เดี๋ยวตอนยะตอนแรกยายซื้อมา มาแต่ผลไม้เยอะเลยมันร้อย
อันนี้สาม
เออ
สี่ร้อย น้ำมันรถ ถ้าไม่ได้ก็เติมเลยห้าร้อย เออพอดีเบิร์ดไม่เป็น
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อเนาะไม่ได้รอ ข้าวไม่รอนะ คุณสมัครสวัสดีค่ะคุณยุพาสวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์ที่ท่วมสู้ๆเสียงแรงนะพี่ จะคอมเมนต์ ไม่รู้จะช่วยยังไงนะนะคะ แต่ให้กำลังใจแล้วกันพี่จ๋า
ปุ๊กลับมาก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะฮะ เช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ส่งนักเรียนนะครับ ช่วงบ่ายสามก็ไปรับนักเรียนนะฮะ พี่หมิวมสี่ น้องน้ำมนต์มสามนะครับผมนะ